สวัสดีครับอยู่ผมครับพีท DarkLighT เช่นเคย นะ
เฮ้ยรอกู
ที่คุณอยู่เกมตอนนี้คือ Payday วันจ่าย part ที่ 4 นะครับ ซึ่งวันนี้คุณวิสเขา ติดธุระคือติดหนี้200,000 กว่าบาท ตอนนี้กำลังวิ่งหนีหนี้อยู่
ครับตีนแตกแดกเยลลี่
นะ ใช่ครับ แล้วก็พี่ไอตอนนี้นั่งแฟบอยู่ครับ ก็ ไม่สบายแฟบพองไอ้ตรงนั้นมันใหญ่ขึ้นพองเลย
ไปดู Transformer ครับ
<laughs> ไม่เกี่ยวกับ Transformer ใช่ไหม โอเค
<laughs> ไม่เกี่ยว
ตั้งแต่บอมบีกระโดดเตะหน้านั่นมึง
ตอนนี้ก็รอคุณปักเดี๋ยว คุณ
อืม
ไอปอนมึงเอาอะไรไปอ่ะ
เอา
มึงดูปืนพกอ่ะใครเขามาจอยเนี่ยไอ้ถ้าดูปืนเฮียปักก็อยากได้ก็บอกเฮียปักอะแต่มันต้องทำ
ปืนพกเก็บเสียง
achievement อันแรกซึ่งกูไม่ชอบ เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เวลเหี้ย
เออ
อันไหนอะปืนพกเหรอ
เฮ้ยปอนไอ้เหี้ยนี่เวล33แม่ง
นี่ปะ
ของไอ้เหี้ยปักอ้าวทำไมมึงพวกมึงมีกันวะ ทำไมกูไม่มี
กูอัพแรก
นั่นไงกูมาอัพอันที่3กูจะได้ปืนใหม่แล้วเนี่ย
ส่วนใหญ่กูจะอัพอันแรก
โอเคครับแต่ละคนก็ปืนไม่เหมือนกัน
อันนี้กูอัพอันสองอยู่
พร้อมยังอ่ะ รอเหี้ยปักตัวเดียวโดด
ร้อยเฮียปักอะจอย55%อยู่เลยนะ
ๆช้าอ่ะ
ครับนะเรือ
ตรงนี้ต้องเน้นเกาะ มันออกแล้วเว้ย
บอกแล้วว่าอย่ากด
ปักครับคลิปมันยาว ฟักแม่มึงเนี่ยปอน
ลบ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 โอเค มันไม่ขึ้นพีท
มันขึ้นห้า
เอาไอ้เหี้ย
พร้อมยัง ทำไมปอนยังไม่ได้ความแม่นอีกวะ
ให้เลย GG W
เชี่ยปักแม่งเช้าอ่ะ
นี่กูให้
ปักเชี่ย ดะเด ดาร์กไลท์เอ้เดดไลท์ฟัก ถ้ามึงมากูไลท์มึงตายนะ ถ้ากูมาดาร์กไลท์ฟักมึงตายนะปอน
<laughs> เสร็จแล้ว ready แล้วพีทกด
Lady Girl Lady Girl ไม่ใช่ เอ้ยใครคนถือเลื่อยบอกก่อน ใครจะถือเลื่อย ปัก ไอ้ปัก
กูเอง เออไอ้ปักก็ได้
ปอน ไอปอนไอปอน
อะไร
ด่านนี้กูไม่เคยเล่น
ถือเลื่อย ไอปอนถือเลื่อยไอปอนถือเลื่อย
เอ้า โอเคโอเคกูไม่เคยเล่นนะด่านเนี้ย
เดี๋ยวจะบอก ไอ้เหี้ยปักเสียงมึงมาสะท้อน ปักเสียงมึงสะท้อน เสียงเกมมึงอะ ปอนไอปอน
อืม
ได้ยินต่อยัง
โอเคไอปอนมึงเห็นตุ๊กตานี้ปะ
โอเค
ปอนมานี่ดิ
อ่า
ไหนมึงเห็นตุ๊กตานี้ปะ
เห็นแล้วทำไมต้องขโมยเหรอ
พร้อมเริ่มการปล้นอ่ะเดี๋ยวมันจะให้มาเก็บตุ๊กตามึงก็เก็บไปเลย พร้อมยัง ปันเยือนปี อยากกดมึงอีกะลี
ไอ้เหี้ย
ไอ้กอด
ยังไม่กด นั่นไง
วัน
ถือปืนแล้วเนี่ย ที่ของมันเป็นอะไรไม่รู้นะกดปุ่มชี้ไปได้นะ
ทำไม
โอเคเลื่อยอยู่กูแล้ว
มันใช้คีย์บอร์ด
กระตุกว่ะ
เอาเลย
ไปไปไป
โอ้กระตุกปอนมาเรื่อย
เอา เอาตูดตุ๊กตา
ตึกกระตุกตาเลย
ตุ๊กตาบอกว่าตูดกู
เดี๋ยวมึงก็ต้องมาซ่อมตูดมัน
เนี่ยปืนนี้แม่งแรงสุดจริงๆตัวปืนเนี่ยโคตร
ไอ้เหี้ยข้างในมันมี3ตัว
กูเดินวิ่งว่อนแล้วเนี่ย
เฮ้ย
รถ มาแล้วมาแล้ว
อ่ะ
อ้าว
ใครเขาขยันจอยไว
ใครมันจอยวะไอ้สัส
แฮปปี้ครับคุณมึงไม่ได้ private ห้องอ่ะ
ช่างแม่งเหอะ
ไฮเวทไม่เป็น
แน่นอน
แน่นอน
เห็นเรื่องอยู่
แน่นอน ครับ
มันมีแบบให้เข้ามาได้เฉพาะเพื่อนอยู่
อันเหรอไม่รู้
เป็นใครเนี่ย ไม่ใครแบบ
ไม่จ่ายนี้มีเงินให้กูไหมเนี่ย เก็บตังค์เป็นส่วนตัว
โอเค
เฮ้ยพี่เจอสัญ
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งใส่หน้ากาก Slender Man มาปอมดูดิ นี่มันระเบิดใครเนี่ย
โง่เหรอเขาใส่หน้ากากตั้งเดิมกันหมดไอ้สัตว์
แม่งระเบิดแล้ว
กูคนเดียวที่เอาระเบิดมา
แม่งตั้งระเบิดเรียบร้อยระเบิดเรียบร้อย ปอนเมื่อกี้มึงตั้งระเบิดปะ ปอนมึงตั้งระเบิดไหนปอน
ใครมันเอาป้อมไปยิงมาโคตรโหดเลย ตั้งระเบิดใหม่เหรอ
ป้อมไหนวะ เออป้อมสวยว่ะ
โอเคตั้งละ เฮ้ย
กูว่ามึงไม่น่าป้อมมาเลยวะเอ้ยกูว่ามึงไม่น่าระเบิดมาเลยปะปอน
หมอบลงเลยสัตว์
เนี่ยจุด
ไอ้เหี้ยแม่งเอาป้อมมายิงไอ้สัตว์
เอาไปไหน ไอ้ลูก
เฮ้ย
เออตายซะเอาไม่ตาย
เป็นตัวอะไรมามึงเห็นไหม
มีปากอะไรไหม ไอ้กระสุน
เฮ้ยลงไป
ฟันออกมัน
ตกมัน
ชิว
ชิวก็ชิวๆไงก็แบบพ้นคือแบบชิว
ไปตำรวจวิ่งหนี
ไอสัตว์ไอตัวเอเลี่ยนแม่งปืนแม่งเป็นก๊อก
เออ เลือดลดละกู
ไอสัตว์ไม่มีปืนระเบิดด้วย
อุ้ย get the fuck เยอะไป
แล้วเหี้ยปอนเขา
บางทีก็เยอะไปนะมึง
แล้วเหี้ยปอนเขาไปยิงไงตรงนั้นอ่ะเขาให้ไปคุ้มกันประตูไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงไปคุ้มกันตรงนี้บ้างก็ดีนะเว้ย
ประตูไป คุ้มกันประตูไป
ตรงนี้เยอะมากเลยเนี่ย
บอลไปคุ้มกันประตูเพื่อไอ้บอลประตูเท้า
สวัสดีครับ
อ๋อ อุ้ยชิวอุ้ยแนนจูแนนจู แนนจู
นั่นชุดป้อมแม่งยิงเดียวเลย
ไอ้เหี้ยตกใจเลยสัตว์อยู่ถึงแม่งโผล่โอเคดา
เออตัดตายไปตายไปได้ไม่เป็นภาระของกู
ไหนว่าป้อมครับ
นี่ไงป้อมเนี่ยดูดิ
อ๋อใช่ไหม
เอาไอ้เหี้ยเอาป้อมเอาไอ้เหี้ยคิว กูไม่ตายหรอก
ชิบหายแล้วไหนวะเนี่ย อ๋อนี่แค่สัญญา
ไอ้ปั๊กไปทำอะไรตรงนั้นฮะ
ไอ้ปั๊กมึงมาดูป้อมดิป้อมขนาดจิ๋ว ปืนคู่ด้วยเหี้ย
เจ๊เคอยากได้บ้างก่อน
ดูเดี๋ยวมึงดูไปภาพการยิง ใครเขาเรียกกูนักหนาวะไอ้เหี้ยรำคาญ
เรียกกูกัน เฮ้ย
เรียกกูเหรอ
เสียงใครสะ
กูไม่ได้เรียก
ท้อน เสียงเกมใครสะท้อนไอ้ปักแน่เลย
ไม่ใช่ปากู
ไม่รู้แม่งเป็นอะไรปรับ ปรับเป็น
สงครามเรียกชื่อ
โอ้โดนยิงจากไหนเนี่ยแหกไม่หา อุ้ย ไป
เฮ้ยคอมพิวแล้ว
ป้อมจิ๋วลาโลก ไอ้ปอนมึงไปตั้งระเบิดอีกจุดหนึ่งระเบิดมึงเหลือปะ ปอนระเบิดเหลือปะ
หมีอ่ะใครเป็นคนมีหมีอ่ะมึงสุ่มเอานะเว้ย
ปอนเนี่ยปอนเนี่ยตั้งระเบิดอย่างเงี้ยปอน
แบบหาเลยนะเว้ย
อะ
ตั้งระเบิดอย่างเงี้ย เนี่ยปอนตั้งระเบิด
เอาเบิร์ดกูไม่มีแล้วตั้งหมดแล้วสองอัน
หมดแล้ว
โอ้อันนึงนี่ก็นานพอสมควรเลยเนี่ย
มันต้องวัดดวงเว้ย
ต้องไม่งเอาดวงอันนั้นก่อนแรกไว้ก่อน
งั้นกูวางมา
เฮ้ย
ถ้าผิดอย่ามาโทษกูแล้วกัน
ไอ้ปอไอ้ปาร์คมึงมาวางกระสุนดิ ปาร์คครับ เสียงเพลงมึงดังมาก
เฮ้ยคนโดดลงมา
กูว่าเปล่า
เฮ้ยไอตัวกระบอง
อ้าวเรียกใครโดนระเบิดวะ เรียกป้อมแม่งโคตรได้อะแบบ มันจริง
ออกมาคนขี้โกงเนี่ย
ไม่คือยิงแม่งตายมาแล้วเนี่ยมันกูเห็นไหม
ระเบิด เอาระเบิดไปแล้วนี่หว่า
ปืนใครเขายิงรัวยังวะ ไม่จะเป็นเดียวจะเป็นเดียว
ยิงแซม
ปั๊มนะปั๊มนะ
อ๋อ
โอเค
ไปชิวชิว
แกต้อง
นั่นโล
เป็นยังไง โหได้ครึ่งเดียว ข้างหลังอ่ะ
ชื่อแล้วทำไมมึงถึงไม่มาไว้ก่อน
เฮ้ย
ปาดระเบิด มาดูโล่สิ
ไอ้เหี้ยแม่งใช้ปืนระเบิดอ่ะ
ไป
ไอ้เหี้ยเนี่ย
อุ้ยชิวไอ้เหี้ยข้างหลังอ่ะ
ไม่ใช่ข้างหลังข้างหน้ากูเลยกระโดดเหยียบคิ้วเป็นไงกระโดดเหยียบคิ้วนี่ กระโดดเหยียบคิ้ว
เอาลูกซองกดลูกซองกด
นี่
ลูกซองมีแค่4 นัดแม่งโคตรโง่เลย เฮ้ยใครมันหาอะไรกันหาเนี่ย จะดาวแล้วเนี่ยเลือดกูเหลือน้อยที่สุดในเนี้ย
กระเป๋าก็มี
แป๊บนึงเลย เดี๋ยวหยิบ เอาแม่งทีสองอันเลยไอ้สัตว์ เออ
เฮ้ยโดมพังโดนพัง
โอเค ซ่อมตูดหนีแล้ว
ไอปอนโดนพังโดนพัง
อีกหนึ่งที
ป้อมพังยังเนี่ย
โดนพังเรียบร้อยแล้ว
มันเวลอะไรวะมันเวลมันโอ้โห
ร้อยกว่า
เวล120
แต่เราไม่โอ้ย Splinter Cell ไอ้เหี้ย
อะไรวะอะไรขึ้น
อุ้ย วันนี้ไม่เจอกันนานนะ
โตแล้วหน่อย
นายมาทำอะไรกันตรงนี้เนี่ย
ไอ้เหี้ยปืนแม่งเป็นก๊อกเลย
มาจุกอะ
Splinter Cell บอลมึงเหยียบ Splinter Cell มึงรู้ตัวปะ ยิงไอ้เหี้ยปักแม่ง
ฮะ 3 4 3 2 1ลุ้น วาย ใช่วะ
ไม่ใช่ไม่ใช่จุดนั้น
ใช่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 
ใช่เหรอเฮ้ย
ใช่
นี่ปอนแม่งดี เก็บไปคั้นแล้วครับไปคั้นน้ำส้มแล้วฮะ
ใช่วะ ถูกแล้วถูกแล้ว
อะไรวะกูงงเลยให้ไปไหนต่อเนี่ยกูหยิบยามาแล้วเนี่ย
มันต้องไปคั้นน้ำส้มครับ
หยิบยาแล้วทำไง
มันจะมีสีส้มมึงมองดีๆมันเอา
เฮ้ยใครยังไม่ได้หยิบยานี่
หยิบแล้ว
ใครหยิบยายัง ปักอะ
หยิบแล้ว
เดี๋ยวกูไปหยิบไปหยิบยาอีก
แล้วที่ทำไมไม่หยิบ
ไปหยิบยามาอีก จนกว่ามันจะได้
แล้วเราต้องไปเก็บที่ไหนเนี่ย
มันจะมีสีส้มดูดิมันจะเหมือนห้องคั้นไอ้ป้ากูคั้นอยู่
เจ๊งว่ะพีท
เอาเจ๊งเหรอกูมียาเสริม นี่อย่าบัง
เจ๊งของเจ๊ง
เจ๊งเหรอ
ไม่มีมาที่กูอีกอันนึง
มีกวนหนึ่ง
มันจะบังกันทำไมล่ะ
นั่นเหรอเครื่องคั้นน่ะ
เออ
อุ้ยเดี๋ยวกูคุ้มให้เลย เฮ้ยกูคงคุ้มกันไม่ได้แล้วกูได้ยินเสียงช็อตไงไม่รู้
เฮียไร้สัตว์ แป๊บนึงนะมันล้างอยู่มันล้างอยู่
โอ้ยควันเยอะชิบหายเลยเนี่ย
คุ้มกันหน่อย
กูก็มองไม่เห็น ครับ
ไอ้บอสต้องมาคุ้มกันเลย
มียาอยู่กูอีกอันนึงอะทำไงต่อ
โอ้ไอพีทรู้แล้วมันมาจากไหน
มาจากเพดาน
หลังคาบนหัว
อัน
โอ้ยโอ้โหโดนช็อตไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว ซ้ำแม่งด้วยลูกซองไอ้สัตว์
เออ
ไอ้ปอนเสีย ปักมันเสียปัก เสีย
เอา
อุ้ยแน่นชุด โอ้ดาวเลยเฮีย
ปอนช่วยกูยิงหน่อยปอน
เจอแน่นชุดคนเดียว
กูดาวด้วย
ไปยิงอยู่ดาวแม่งเลยทั้งฝาหลายตัวเลยเนี่ย
แน่นโล่แน่นโล่
นั่นไง โดนล็อกเลย
เครื่องบนล็อกเลย
เฮ้ย
ไอ้ปัก
สิบสาเฮ้ยใครก็ได้ช่วยกูก่อน
ไอ้ปักคุณเหลือเก้า
เฮียนี่ถ้าไม่หันมาช่วยกูนะ เอ้าหนึ่งตาย
ใส่ยาวไปให้แล้วนะ
เก็บปากก็ห่วงยาไม่หยุดเลย
ไม่ห่วงพวกกูเลยเหี้ยเอ้ย มึงห่วงตากล้องเลยดิ
โอ้โอ้มึงห่วงคนช่วยตากล้องโอ้โอ้โอ้
ปักตรงนี้เครื่องคันนี้ได้ ไม่มียามาใส่
ไอ้เฮียแล้วจะเกิดตอนไหนเนี่ยจบเลยเหรอ
ใช่ไหมว่ายามันอยู่ตรงไหนอะ
มองไม่เห็นเลย
มันยามาอยู่กับตัวกูนี่แหละ
เฮ้ยอ้อมแล้วนะ
นั่นแหละ
อ้อม
แทงปักแทงปักยกมือขึ้นแล้วหมุน
เอาหาอะไรอะ ยามันอยู่กับตัวกูไม่ใช่เหรอ
ไม่มาเอา
อะไร
เอาทิ้งกูไป
กด มองไม่เห็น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 
แน่นโล่อะแน่นโล่ข้างในอะแน่นโล่เข้าในกูเข้าไปปัดยามาให้ว่ะ
แล้วกูเมื่อไหร่กูจะเกิด
ชาติหน้า
โห2 นาทีเหรอ
คือว่าเรามึงตายมึงต้องเกิดชาติหน้าเว้ย เดี๋ยวยาก่อนเดี๋ยวยาปักยาหมด
ยาได้แล้วยาได้
มันต้องเอา4 อัน
ไอ้เหี้ยคนที่นอนนั่นมันใครวะ
โอ้ยกระตุก
ต้องการกระสุน
เหี้ยปักกูค้างซะละ